สนับสนุนโดย มังกี้ไดเร็ค มองหาของใช้อัจฉริยะภายในบ้าน นึกถึงมังกี้ไดเร็ค
ชื่อเรื่องว่าประสบการณ์หลอน
มันมันก็ไม่ค่อยหลอนเท่าไหร่นะคะคือประสบการณ์เบาๆดีกว่าค่ะ
<chuckles> เออเป็นประสบการณ์หลอนเบาๆแล้วกันนะ
<chuckles> ค่ะ
ถูกต้องไหม
ค่ะถูกถูกต้องค่ะ
เออคุณคุณเมย์อยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรนี่ตอนนี้
คือ คืออยู่เชียงใหม่ค่ะ
ตอนนี้อยู่เชียงใหม่
ค่ะ
อ่าฮะแล้วที่เชียงใหม่เนี่ยกระทบไหมเรื่องการเดินทางไปไหนมาไหน
อ๋อกระทบค่ะก็ก็คือเขาก็จะมีกฎนะก็ไม่ได้ไปไหนอะค่ะช่วงนี้ก็จะอยู่โควิดอยู่บ้านค่ะ
อืมแล้ว work from home ด้วยไหมฮะ
ค่ะ อ๋อเออจริงๆบ้านก็อยู่โรงพยาบาลนะคะทำงานโรงพยาบาลค่ะเดินเดินเข้าเดินออกโรงพยาบาลนะคะไม่ได้ไปไหนค่ะ
อ๋อเออแล้วที่โรงพยาบาลเป็นยังไงขาดขาดอุปกรณ์ขาดอะไรไหมครับ
อุปกรณ์อะไรก็พอมีอยู่ค่ะเพราะว่ามีเพื่อนๆท่านเขาก็ส่งของส่งอะไรมาให้อยู่ค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ช่วยๆกันไปค่ะ
นั้นแปลว่าคือคนที่ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลเนี่ยก็จะได้รับ
ค่ะแล้วก็
ของครบถูกไหมฮะได้มีหน้ากากมีอะไรครบหมดเนาะ
ค่ะค่อนค่อนข้างครบค่ะ
อ่าโอเคโอเคโอเคถ้าไม่ครบบอกนะเรามีโครงการที่จะส่งของไปให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับครับมาเลยคุณเมย์เรื่องราวของคุณเมย์เป็นยังไงว่ามาเลยครับ
ค่ะ ค่ะก็คือเป็นเอาเป็นเรื่องของสมัยเป็นนักศึกษาแล้วกันนะคะ
สมัยนักศึกษาอยู่ที่เชียงใหม่ไหม
คือ ใช่ ใช่ค่ะโอ้ความลับจะแตกไหมเนี่ย
อ่า รู้เลยว่ามหาลัยอะไร <laughs> อ่าฮะอ่าฮะ
<laughs> คือคือมัน
ครับผมมาว่ามา
คือมันตอนสมัยเป็นนักศึกษาคือนานมาแล้วค่ะ
ครับ
คือด้วยความที่แบบหอพักนักศึกษาค่ะคือจะเป็นโรงพยาบาลจะเป็นโรงพยาบาลเก่าเลยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ซึ่งห้องพักของนักศึกษาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบหอผู้ป่วยเลยแล้วก็ปรับให้กลายเป็นหอพักอะค่ะ
ครับ
ก็เราก็จะนอนรวมๆกันแล้วก็ตรง คือตรงก็คิดถึงโรงพยาบาลโรงพยาบาลนะคะคือข้างข้างหน้าแล้วมันก็จะมีระเบียงนั่งมีอะไรอะค่ะ
อืมอืม
ก็ทีนี้อะค่ะก็จะเป็นลักษณะหอพักมันก็จะเป็นสองหอที่เราจะเผชิญหน้ากันก็จะเห็นกันนะคะ
ครับ
ก็ด้านนอกก็จะเป็นระเบียงเนาะก็คือเรื่องมันก็มีอยู่ว่าก็วันวันนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นวันที่จะก่อนสอบกันเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
ทุกคนก็จะอ่านหนังสืออ่านอะไรกันแล้วก็จะมีบางส่วนที่จะไปนั่งอ่านหนังสือกันตรงระเบียงด้านนอกอะค่ะ
ครับ
ก็ทุกคนก็อ่านอะไรกันก็ก็ไม่มีอะไรแต่ไปไปมาๆอยู่ๆไอ้พวกที่นั่งอ่านหนังสือข้างนอกมันก็แห่กันมากลับมานอนหมดเลยแล้วก็ไม่พูดไม่จาไม่อะไรไม่อ่านไม่อะไรคือไม่สนใจอะไรสักอย่าง
หมายถึงว่าเราเราอ่านกันตอนประมาณกี่โมงช่วงตอนอ่านหนังสือกัน
คือนอนอย่างเดียว คือจะอ่านดึกอะค่ะคือบางคนนี่คืออ่านโต้รุ่งเลยเพื่อที่จะไปสอบอะค่ะ
อ๋อ ก็คือ
ใช่
นั่งอยู่ตรงหน้าระเบียงกันเนี่ยยันดึกเลย อย่างเงี้ยเหรอ?
ใช่ ใช่ยันดึกค่ะคือบางคนก็จะอ่านในห้องบางคนก็อ่านนอกห้องคือลักษณะการอ่านมันจะต้องอ่านด้วยท่องด้วยอะไรด้วยพวกเนี้ยค่ะ
อือๆ
มันจะต้องมีเสียงมีอะไร
ๆ ๆใช้สมาธิ อือฮึ
ใช่ค่ะ
อือฮึ
ก็ไอ้คนที่บางส่วนอะที่เขาอ่านอยู่ข้างนอกค่ะตอนแรกก็เยอะอยู่เข้าก็ก็ก็ทยอยมานอนกันเนี่ยค่ะ
ครับ อืม
จนกระทั่งแบบทีมสุดท้ายก็คือ หายหมดเลยเกลี้ยงเลยนอกนอกระเบียงเกลี้ยงหมดแล้วก็มานอนหมดเลยคือแบบ
อืม
ไม่สนไม่อะไรสักอย่างนะคะ
ครับ
ก็ สุดท้ายมาเขาก็ตอนเช้าก็บอกว่าเออแบบเขาเห็นคนเดินบนหลังคา
อืม
คือแปดคือเขาเรียกว่าไงหอพักอะสองหอมันจะชนกัน
อา ติดกันเลย
แล้วก็คนที่นั่ง ไม่ได้ติดกันก็คือจะห่างกันอยู่ใช่ตรงข้ามกันก็จะเห็นกัน
อยู่ตรงข้ามกัน อืมๆอา ครับ
เขาเห็น ใครสักคนเดินบนหลังคา
อา
ใช่
แล้วลักษณะเป็นยังไง คนที่เดินอยู่บนหลังคาอะครับ?
คือมันจะไกลก็เขาจะเห็นแค่เงาก็เงาเดินบนหลังคาค่ะ
อา ๆ ๆก็เลย
เขาเห็นแค่นั้นก็ก็เพ่นกันหมด
อือ คือหลายคนเห็น
เพ่นกันเข้านอน ใช่ค่ะ
อะฮะ ๆ
ใช่ค่ะแล้วแบบมันอันนี้คือเขาเรียกว่าจริงๆหอนั้นจะเจอกันบ่อยมากค่ะ
ครับ
เจอเหมือนแทบจะเป็นเรื่องปกติไปเลยค่ะอย่าง เห็นช่วงสอบก็จะมีถ้าใครเผลอแบบอยู่คนเดียวอยู่อะไรก็จะเห็นอะไรแปลกๆเนี่ยค่ะ
ครับ
บางทีก็คือนั่งอ่านหนังสืออยู่เนี่ยมันก็จะมีหน้าต่างเนาะเราก็จะนั่งอิงหน้าต่างอะไรเนี่ย
อืม
ก็จะมีเงาใหญ่ๆอะเดินผ่านเนี่ยค่ะ
แล้วจะเป็นเฉพาะหอตรงข้ามเราด้วยหรือเปล่าครับ?
ก็ไป ไม่คือหอหอที่อยู่แบบก็คือมันก็เจอทั้งสองหอเพราะว่าทั้งสองหอเป็นโรงพยาบาลเก่าอะค่ะ
อือ ๆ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 
แต่ก็ไม่มีใครเจอถึงขั้นว่าเห็นแบบเลือดไหลเลือดโชกอะไรไม่เจอจะเป็นพวกเงาเป็นพวกเสียงพวกอะไรเงี้ย
ครับ คือบาง
อย่างอย่าง
อือ ๆ ๆ
ใช่ อย่างอย่างเวลาคือมันจะเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องมันเหมือนคล้ายๆหอผู้ป่วยรวมเนี่ยเนาะแล้วเขาก็จะแบ่งให้เป็นเป็นหอพักของนักศึกษารวมมันก็จะแยกแยกเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้อง
ครับ อืม ครับ
อย่างบางทีเนี่ย มันก็จะห้องหนึ่งเนี่ยทั้งห้องอ่ะไม่อยู่แล้วก็จะอยู่อีกห้องหนึ่ง
อา
แล้วก็จะมีเสียงมาจากห้องข้างๆเนี่ยห้องที่ไม่มีใครอยู่เลยนะคะ ก็จะมีเสียงมีเหมือนมีคนทำกิจกรรมอะไรอยู่ในห้องนั้นก็มี
อือฮึ เคยมี
หรือไม่
เคยมีคนเล่าแบบเจอแบบจัง ๆ เลยไหม?
เพื่อนเนี่ยอันเนี้ยนะคะที่เพื่อนเราเจอก็คือเราก็อยู่ห้องเนี้ยบางทีอะอย่าง ยังไงก็จะอยู่ห้องเนี้ยบางทีก็ได้ยินเสียงห้องข้างๆเนี่ยแต่ห้องข้างๆนั้นไม่มีใครอยู่นะคะ
อื ม ๆ ๆ
แล้วบางทีเข้าห้องน้ำโอเคเป็นอันรู้กันนะทุกคนเวลาเข้าห้องน้ำห้ามเข้าคนเดียว
อา ต้องชวนเพื่อนไป
เพราะว่าไม่งั้นอาบใช่ไม่งั้นอาบน้ำก็อาจจะมีได้ยินเสียง
อือฮึ
คนอาบน้ำด้านข้างแต่ไม่มีเลยห้องน้ำสะอาดเรียบนะคะ
อื ม ๆๆ
ใช
มี่เสียงอาบน้ำ แต่ห้องน้ำสะอาดเงียบ
ใช่ใช่แล้ว
อะฮะ อันนี้เนี่ย
มัน
มัน ผมไม่แน่ใจนะว่า เขาแยกห้อง ๆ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  ให้นักศึกษานอน
คือ
หรือว่านอนรวม
คือห้อง
ๆ กันหลาย ๆ ห้อง
ห้องมันจะเป็นห้องห้องใหญ่ๆอะค่ะแล้วก็นอนกันหลายๆคน
เออเหมือนห้องที่เราเห็นในเตียง ถูกไหม เหมือนห้อง ห้องผู้ป่วยแหละ
ใช่ค่ะ
ผู้ป่วยแล้วก็นอนหลาย
ใช่ค่ะ
ๆ เตียง อย่างงั้นหรือเปล่าครับ?
ใช่ค่ะถ้าเป็นจะเป็นห้องผู้ป่วยรวมนะคะแล้วมันแล้วมันจะเป็นเหมือนห้องใหญ่ๆนะคะแล้วก็ในห้องใหญ่ๆนั้นก็จะมีเขาจะแบ่งเราเข้าเป็นนักศึกษานอนแล้วมันก็จะแบ่งเป็นห้องหนึ่งห้องสองห้องสามอะไรประมาณเนี้ยห้องใหญ่ๆจะมีอยู่ประมาณสักสี่ห้องนั่นแหละถ้าถ้าจำไม่ผิดเพราะมันก็ก็นานแล้วอะค่ะ
อืม ครับ อืม
ใช่แล้วทุกคนก็ห้องนั้นก็จะอยู่ประมาณอ่าแปดถึงสิบคนในห้องนั้นค่ะ
ๆ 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 ครับ
ใช่แล้วก็ส่วนห้องน้ำมันก็จะเป็นห้องน้ำรวม
อืม
ใช่เป็นอันรู้กันว่าเออห้ามไปเข้าห้องน้ำคนเดียวเราต้อง
อือฮึ ๆ
มีเพื่อนไปด้วยแต่แต่ยอมรับว่าไม่มีใครเจอแบบจังๆประมาณว่าเห็นอะไรน่ากลัวไม่มีนะคะ
จ่อหน้าเลย หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ไม่ไม่มีค่ะ
เออ ทุกวันเนี้ยพอ
ก็เลย
พอรู้ไหมครับว่า ยังใช้ตึกนั้นเป็นหอพักนักศึกษาอยู่ไหม?
อ๋อไม่ใช้แล้วค่ะ
เลิกใช้ไปแล้ว
เลิกใช้นานแล้วค่ะนี่นี่คือนานแล้วค่ะ
อื
ใช้เลิกใช้ไปละเพราะว่าเราย้ายย้ายหอพักอื่นแล้วนะคะ
ม อือฮึ ๆ แต่ทุกวันนี้ก็ยังทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลนั้น
ใช่ อืมไม่นะคะนั่นคือตอนสมัยเป็นนักศึกษา
อา สมัยเป็นนักศึกษานะ
ใช่ใช่
แล้วทุกวันนี้อยู่คนละโรงพยาบาลแล้วนะ
ใช่ค่ะ คนคนละโรงพยาบาลค่ะใช่
<laughs> เออ
ค่ะ
ๆ ๆแล้วโรงพยาบาลตัวเองเนี่ยเคยเจออะไรไหม?
<chuckles> ใช่ อ๋อเจออยู่ค่ะ <chuckles>
เออ เจอยังไงอะ จริง ๆ คนที่ทำงานโรงพยาบาลนี่จะเจอกันเยอะนะ
ถ้าถ้าเป็น อ่าอ่าเดี๋ยวเอาเอาอีกเรื่องหนึ่งก่อนไหมไหนๆก็เป็นนักศึกษาแล้ว
อา ๆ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 ได้ๆ
อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะ
ๆครับ
ก็คือไอเป็นอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตอนที่ไปออกฝึกนะคะคือมันจะต้องไปออกฝึกใช่
ไป อ๋อ ออกฝึก อืม
ใช่ใช่ออกฝึกซึ่งโดยมากอะที่พักเวลาเราออกฝึกอะคือเราก็ต้องทำใจไว้นิดนึงก็คือว่าที่พักดีๆอะจะไม่มีให้เราหรอกค่ะ
อืม
ก็จะต้องเป็นบ้านพักร้างหรือบ้านพักที่ไม่มีใครอยู่อะค่ะ
ครับ
ก็แต่มันพีคก็มีอยู่ที่หนึ่งที่จำได้แม่นเลยก็คือแบบ ตอนนั้นเนี่ยมันจะเป็นไม่ปีปีสองหรือว่าไม่ก็ปีสามนะคะต้นก็ทีจำไม่ค่อยได้แต่ก็ไปออกฝึกนั่นแหละ
ครับ อืม
ก็มันเป็นที่ที่ไกลมากก็คือจากถนนใหญ่อะขับรถเข้าไปข้างในอีกประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอะค่ะมันก็จะเป็นหมู่บ้านแล้วก็จะเงียบค่ะก็ทีนี้เนาะพี่เขาก็พาไปให้รู้จักกับบ้านบ้านพักบ้านที่เราจะพัก
ครับ อา อือ ๆ ๆ
เราก็แบบเห็นสภาพบ้านพักแล้วก็อืมก็คือแบบข้างหน้าบ้านจะเป็นบ้านไม้
ครับ
ยกสูงบ้านไม้เก่าๆยกสูงข้างหน้าเลยหน้าบ้านเป็นหอเป็นศาล
ศาลพระภูมิ
ใช่
อือๆๆ
หน้าบ้านเป็นหน้าบ้านจริงๆนะคะหน้าหอหน้าบ้านตรงนั้นเป็นศาล
ครับ
แล้วก็มันจะมีประตูหน้าแล้วก็หลังเดินขึ้นไป
อืม ครับ
หลังบ้านหลังบ้านเป็นต้นโพ
หลังบ้านเป็นต้นโพธิ์
ขนาด
ต้นใหญ่
สาย
อ้อ
สามคนสามคนโอบไม่มิด
โอ้โฮ
แล้วก็ตามภาษาคนเหนือนะมันก็เขาจะมีไม้พวกไม้ค้ำไม้อะไรแล้วก็มีเศษอะไรอ่ะที่เขาจะเอาไปวางวางไว้แถวต้นโพอะ
อืม ครับ
ใช่หลังบ้านเป็นแบบนั้นแล้วก็ถัดไปอีกข้างหลังคือจะเป็นเหมือนสวนแถวเหนือเขาจะเรียกว่าสวนห่างก็คือสวนที่แบบไม่ค่อยมีคนเข้าอ่ะที่มันจะรกร้างอ่ะ
อือฮึ ๆ
ยาวเลย
ครับ
แบบทุกคนก็แบบเห็นสภาพแล้วก็อืม
สถานที่ออกฝึกของฉันในคืนนี้
แล้วก็
<chuckles> ฉันจะนอนกันยังไง
ฉันต้องนอนไม่ใช่ ฉันต้องนอนกันที่นี่อะไรประมาณนั้นทุกคนก็อืมแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ละแวกก็ยังมีชาวบ้านเป็นละแวกนั้นแหละ
อะฮะ ครับ
เขาก็แบบเข้ามาทักทายเนาะเห็นนักศึกษามาก็แบบ
อือ ๆ
เฮ้ยหนูจะพักอยู่ที่นี่ใช่ไหมเขาก็บอกอย่าลืมไหว้ศาลนะไอ้เราก็อืมแค่ห้องพักแค่สถานที่พักเราก็น่ากลัวพออยู่แล้ว
อือๆๆ ครับ
มีคนมาทักให้เราไหว้ศาลอีก
อา
ก็เราทุกคนรู้แบบนี่ความที่เราก็เคยเจออะไรพวกนี้ตอนสมัยพักเราก็ไม่ประมาทกันอยู่ละ
อืม
เราก็ต้องไหว้ศาลไหว้อะไร
ครับ
เวลาไปออกกับชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะถามแหละว่าพักที่ไหนพอเราบอกว่าพักที่เนี่ยทุกคนก็จะพูดเหมือนกันอย่าลืมไหว้ศาลนะลูก
อืม อือ ๆ ๆ ๆ
ค่ะเราก็ไม่ประมาทอยู่ละเราก็ไหว้ศาลไหว้อะไร
ก็ทำการไหว้เสีย อะฮะ
ใช่แต่ว่าทุกคนก็ปลอดภัยดีไม่มีอะไรนะคะ
ครับ
แต่ข้างบนมันเป็นห้องอยู่สองห้อง
อืม
ไม่มีใครกล้านอนอีกห้องหนึ่ง
จะเป็น
ทุกคน
อะฮะ
ผู้หญิงผู้ชายจะมานอนรวมกันห้องเดียวกันหมดเลย
ครับ
วันนั้นอ่าเดือนนั้นไม่มีใครสนหญิงชายเราไม่สนเราไม่แยกเรานอนรวมกัน
ครับ แล้วเจออะไร?
ใช่ เหมือนจะไม่เจอนะคะแต่แต่แต่
เจอเจอเหรอ?
มีเจอแต่ไม่ไม่มีใครแต่เพื่อนไม่เล่า
อา อ้าว
ใช่เราเพื่อนไม่เล่าเพื่อนก็คงจะกลัวเพื่อนเดียวกันนะคะแล้วเราก็ใช้ชีวิตอย่างมีความอย่างมีความสุขนะตอนนั้นก็ทำงานทำอะไรนอนของเราไปกินอยู่ในนั้นคือเราต้องกินอยู่ในนั้นเราไปไหนไม่ได้
<chuckles> ครับ
ว่าอาจารย์ไม่ให้กลับนะคะ
อืม
ก็มารู้อีกทีนึงตอนจะกลับค่ะ
ครับ
ป้าเขาก็มาเล่าให้ฟังว่า
อืม
เออลูกเขาก็มาถามก่อนแหละว่าหนูเป็นไงสอง สองอาทิตย์ที่อยู่นี่สบายดีไหมเขาแบบเออก็สบายดีไม่มีอะไรเขาก็มาเฉลย บ้านหลังเนี้ยร้างมานานละ
ว่า อา
แล้วก็เหียนมากชนิดที่ว่า เขาเคยจ้างมีเท้าวัยรุ่นให้คุณขึ้นจากหน้าบ้าน
อืม
แล้วก็ไปหลังบ้าน ไม่มีใครกล้า
ทำไมอะ?
โดนกันละนาว
โจรก็ไม่กล้าขึ้น ไม่มีใครกล้าขึ้นเลย
ไม่มีจ้างวัยรุ่นน่ะที่เขาที่ว่าแน่ ให้ขึ้นจากหน้าบ้านไปหลังบ้านยังไม่มีใครกล้า
อาๆ ยังไม่มีใครกล้าขึ้นเลย แล้วแล้วเขาว่ามันมีอะไรคำว่าเฮี้ยนนี่
ใช่เพราะว่า
คือเป็นผีผู้หญิง ผู้ชาย เป็นอะไรยังไงครับ?
เขาก็ไม่เล่าเขาก็ไม่บอกนะคะแต่เพื่อนน่ะ พอเรา ออกมาแล้วอะไรแล้วก็มาถามกันว่าเฮ้ยเจออะไรไหมอะไรไหมอ่ะพอเราได้จากชาวบ้านชาวบ้านเล่าไงแต่ขณะที่เหมือนว่าเราไม่มีอะไรเราไม่เจออะไรทุกคนก็อยู่ดีก็มาถามเพื่อนกันในกลุ่ม
อืม อืม
เจออะไรไหม เพื่อนเจอค่ะ
เจออะไร?
เพื่อน อ่าเจอผู้หญิงผมยาว
อา
มายืนอยู่ตรงตรงไอ้ ปลายเท้าอะค่ะ คือไอ้เพื่อนเพื่อนคนเนี้ยคือทุกคนอ่ะเขานอนกันในห้องกันหมดนะคะที่ทำงานนะทุกคนไม่อยู่ในห้องแต่วันนั้นไอ้เพื่อนคนนั้นเขามีแฟนเนาะเขาก็ไปแอบคุยโทรศัพท์กับแฟนเขาไปนอนอีกที่นึง
อืม อืม ๆๆ ครับ
เนี่ยแล้วเขาก็เลยเจอพี่สาวมาทักทาย ผู้หญิงผมยาวยืนจ้องอยู่ตรงตรงปลายเท้าอะ
อา ครับ
เขาก็เลยรีบเข็นแล้วก็มานอน
อืม
แต่เพื่อนก็บอกว่าเขาแต่เพื่อนเขาก็เล่าดีเขาก็แบบเออจริงๆเจอแหละ บอกว่าจำได้ไหมเนี่ยวันนั้นเนี่ย ที่รีบเข้ามานอนเนี่ย
อืม
เจอ ผู้หญิงผมยาว
อืม ครับ
ยืนจ้องอยู่
เขามายืนจ้องอย่างเดียว
ใช่
อา
ใช่แล้ว แต่ก็ไม่ได้มาทำอะไรนะเขาก็แค่ยืนจ้องนะ
ครับ
ใช่ แต่ก็เลย
อืม
แต่มันก็คือต้องต้องบอกเลยเนาะคือยอมรับว่าของพวกเนี้ยเขามีจริงแต่ก็คือเราอ่ะขอแค่เราอย่าไปลบหลู่
ครับ
อย่าไปอะไรเขาอ่ะเขาไม่ทำร้ายเราหรอกค่ะ
อื มๆ
ใช่
ๆ ๆ อันนี้
ยังต้อนใช่ใช่
คุณเมย์อาจจะเจอของ เบา ๆ ไง
เราไม่ลบเราไม่เราไม่ลบหลู่ได้ไงคะ
<laughs> เออ ๆ ๆ ๆ แต่เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ดี
ใช่คือเรา
เป็นสิ่งที่ดี
ใช่เราเราไม่เคยลบหลู่อย่างอย่างเนี้ยทำงานอะไรไปเรียนอะไรเงี้ยคือก็คือพระไม่ห่างสวดมนต์ไม่ขาดอะค่ะ
อา อะฮะ
ใช่เราใช่เราก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรคอยคุ้มครองขณะเดียวกันเราก็ไม่เคยสบประมาทเขาเราไม่เคยว่าอะไรเขา
อือฮึ ครับ
อ่ะต่างคนต่างอยู่ไปเราก็เลยไม่ไม่ค่อยเจออะไรที่มันแรงๆค่ะ
อะฮะ ดีแล้ว
อืมใช่
ๆ และยิ่งทำงานโรงพยาบาลแบบนี้ด้วย
<chuckles>
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดเลย คือเวลาอยู่วอร์ดตอนกลางคืนเนาะ
โอ้ได้ยินเป็นเรื่องปกติค่ะ
เออ ๆ แล้วก็จะเจอนู่นเจอนี่ ยิ่งถ้าสมมุติโรงพยาบาลใหม่ ๆ ก็ยังไม่เท่าไรเนาะ ไปเจอโรงพยาบาลที่เก่า ๆ หน่อย อย่างงี้ โอ้โฮ พูดแล้วน่ากลัว
อืม
นุ้ยมีข้อสงสัยค่ะ
ครับ
<chuckles>
ว่า อ้าว
ถ้าสมมติว่าบ้านพักเนี่ยเราสามารถเลือกได้ไหมคะ
ค่ะ ตอนตอนที่ไปเรียนบ้านพักเลือกไม่ได้ค่ะ
แล้วแล้วตอนเป็นพยาบาลนะคะ
ตอนเป็นพยาบาลก็คือก็เลือกไม่ได้เหมือนกันคือมันจะมีแค่แค่แบบสมมติว่ามันจะมีห้องนี้ว่างเนี่ยค่ะเราก็ต้องไปอยู่ห้องนี้ค่ะ
หมายถึงว่าเราจะต้องไปบ้านพักไปพักบ้านพักของที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ใช่ไหมถ้าสมมติเราไปดูแบบเฮ้ยห้องเนี้ยเรารู้สึกว่า
ใช่ ใช่
เรากลัว
เรากลัวมันเข้าไปแล้วมันรู้สึกไม่ดีเราขอเปลี่ยนหลังได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
มัน มัน มันมันต้องขึ้นอยู่กับว่าณตอนนั้นช่วงเวลานั้นมันมีห้องว่างให้เราไหม
อื
เพราะโดยมากอะแฟลตอะไรต่างๆมันเต็มหมดค่ะ
ม ครับ
มันแทบจะไม่มีที่ว่าง
อืม
และอย่าง อย่าง
มันก็ต้อง
อย่างคุณเมย์อย่างเงี้ย
ค่ะ
ได้พักบ้านพักของ ของโรงบาลไหมครับ ไม่ใช่ไหม?
ก็ก็พักอยู่โรงพยาบาลค่ะแต่ก็ไม่เจออะไรนะคะ
อ๋อ
ใช่
แล้วเราสามารถทำอันนี้ได้ไหมคะหมายถึงว่าทำบุญบ้านพักของเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ๋อทำได้ไม่มีใครว่าอยู่แล้วค่ะทำได้ค่ะอย่าง
อ๋อ
อื
อย่างเนี้ยอย่างอย่างมีเวลาอย่างเงี้ยเราก็จะมีเมย์ก็จะสวดมนต์สวดอะไรตลอดอะค่ะ
ม อือฮึๆ
ใช่แล้วก็หนึ่งคุ้มครองเราด้วยแล้วก็สองก็คือให้กับเขาเขาด้วยค่ะเพราะว่าบางทีเขาก็น่าสงสารเนาะ
ๆ อ
แต่อืย่าง
ม
อย่างก็ที่จะเจอก็เจอกันจังๆอย่างอย่างเมย์ก็เลยไม่ค่อยเจอเท่าไหร่แต่เพื่อนๆอะไรบางทีก็จะเจอจังๆ
ครับ อะฮะ
แต่ว่าบางทีก็มีอย่างช่วงที่เขาที่เจอเนาะจะเป็นช่วงที่เขา renovate ตึกข้างบนนะคะคือเราก็จะอยู่ข้างล่าง
ครับ อือฮึ
แล้วก็จะมีตึกข้างบนเขาก็จะ renovate ใหม่เพราะฉะนั้นคนไข้ต่างๆเขาก็เดนคนไข้ลงมาหมดเลย
อือฮึๆ
ทีเนี้ย
ๆ
ข้างบนแน่นอนไม่มีอะไรเลย
ครับ
ช่วงเวรดึกก็จะได้ยินเสียงละเสียงลากพวกถังออกซิเจนกรูดมา
<chuckles> เสียงลากถังออกซิเจน
<chuckles> ใช่ค่ะเสียงอะลากอะไรเก้าอี้เหล็กลากอะไรหนัก
คุณเมย์เคยได้ยิน
เออๆ
ๆมัน
ไหมคะ
เอ้ยได้ยินค่ะ
ไม่ได้หูแว่วไม่ได้อะไรใช่ไหมคะ
โอ้ยทุกคนได้ยินหมดอะค่ะเวรดึกก็เหมือนอารู้กันแล้วก็เราคือเราทำงานอยู่ข้างล่างเนาะก็ได้ยินเสียงมาทุกคนก็จะมองหน้ากันแล้วก็พยักพยักหน้ากันอืมอะไรประมาณเนี้ย
แล้วทุก
อืม
ก็คือได้ยินจนชิน
คนที่เป็นพยาบาล ส่วนใหญ่เขาจะเหมือนแบบเขาจะเขาจะต้องโดนหมดไหมอะคะหมายถึงว่าจะต้องโดเห็นหมดหรือได้ยินหมดไหมอะทุกคนในส่วนใหญ่อะ
อ่า เกือบนะคะแต่ว่าก็คือเขาต้องต้องบอกเลยว่าคือไม่มีใครที่เจอจังๆมาแบบอ่าอะไรไม่ดีไม่มีก็คือมันเหมือนกับ
อา
เรากับเขามันก็ต้องต้องเข้าใจว่ามันก็ต่างคนต่างอยู่มันก็อาจจะมีช่วงมีบางช่วงเวลาที่เขาอาจจะแสดงให้เรารู้เนี่ยค่ะอย่างอย่างช่วงเมื่อคราวที่นั้นที่เขา
อืม ครับ
renovate ตึกใหม่อะไรประมาณเนี้ย
อืม
ก็คือเขาก็อาจจะทำกิจวัตรอะไรของเขาไปแต่เราอยู่ชั้นล่างไง เรารู้ว่าข้างบนมันไม่มีใครแน่ก็
อืม อืม
โอเคอะไรประมาณเนี้ยคือขอแค่ไม่มาให้เห็น
ครับ อืม
ก็โอเคอะไรประมาณ
ครับ อือฮึ
แต่ก็มีแต่ก็มีแบบ คนที่เขาแบบบางทีก็ทำอะไรไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยก็ก็อาจจะมีโดนมาทักทายแรงๆนิดนึงนะคะ ก็ ก็ก็ก็มีเหมือนกันแต่ไม่ได้มีถึงขั้นที่ประมาณว่าเห็นแบบในลงในลิฟต์อะไรไม่มีแต่ก็มีประมาณลิฟต์ เปิดทุกชั้น
อืม
เปิดทุกชั้น อะไรประมาณเนี้ย
อืมเออ ๆ อย่างเงี้ยน่ากลัวนะ
เป็นเรื่องปกติ <chuckles>
เออ จะบอก
เป็นเรื่องปกติค่ะ <chuckles>
จะบอกว่าลิฟต์เสีย บางทีก็ ก็งงว่ามันจะมาเปิด อะไรขนาดนั้น หรือมีคนแอบกด
เออแอบกดไว้แล้วก็วิ่งหนีไง
เออ ก็เป็นไปได้ <laughs>
ก็ใช่แล้วก็พยายามคิดอย่างเงี้ยแหละว่าก็โอเคอาจจะมีเด็กๆมาแอบเล่นมาแอบกดอะไรประมาณเนี้ย
อืม อะฮะ
เฮ้ยนุ้ยอยากรู้ว่ามีใครแบบเฮ้ยฉันทำงานโรงพยาบาลมายี่สิบสามสิบปีเลยเนี่ยฉันยังไม่ได้ยินเสียงฉันยังไม่เคยโดนเลยเนี่ย
ๆ อืม
inbox มาบอกนุ้ยหน่อยสินุ้ยอยาก อยาก
อาจจะ
ไม่เคย
รู้ว่ามัน
มี
เจอนะคะ
ยังมีไหมอ่ะเออ
อาจจะมี อาจจะมี
<laughs> อาจจะมี
นุ้ยอยากรู้ว่ามันมีไหมอ่ะ
อาจจะมีคนแบบแข็ง
อาจ อาจจะมี
ๆ อะไรอย่างเงี้ย เอ
อาจจะมีแต่แต่แต่บอกบอกเลยนะ
อ อืม
พี่อะแข็งมากเลยนะ
อือฮึ
อืม
<chuckles> พี่ก็ยังได้ยิน
ๆ คุณเมย์แข็งมากก็ยังเจอใช่ไหม?
แต่แต่ก็ ใช่คือใช่ใช่เป็นคนที่แข็งมากเพราะว่าคือด้วยความที่วันเกิดอะไรเกิดเราจะเป็นคนที่แข็งด้วย
เออ ครับ
ดวงอะไรจะเป็นดวงแข็งนะคะ
อื
ก็
ม ๆ ๆ ๆ
คือโอกาสที่โอกาสที่เขาจะมาทักทายยากมาก
ครับ
ยากจริงๆสำหรับทักทาย
อะฮะ
หนึ่งเราสวดมนต์
อา
สองก็คือเราอุทิศบุญสามก็คือดวงชะตาเกิดของเราอะไรประมาณเนี้ย
อา ผมถามอย่างงี้ ในฐานะที่เราทำงานเกี่ยวกับ
จะยากมาก ค่ะ
อย่างเงี้ย มีหมอ ทุกอย่างมันต้องตอบได้ตามหลักวิทยาศาสตร์เนาะ
ใช่ค่ะ
แต่สิ่งที่เจอเนี่ยมันตอบได้ไหม?
มันตอบไม่ได้
มันตอบไม่ได้เห็นไหมเนาะ
ใช่
แปลว่ามันยังมีบางสิ่งบางอย่างที่เรายังหาคำตอบมันไม่ได้ทางหลักวิทยาศาสตร์
อย่างง่ายๆใช่ ใช่
อืม
เอาอย่างง่ายๆนะอ่ะใครจะขึ้นไปอ่ะข้างบนอ่ะ
อืม
เวรดึกก็คือเวรดึกนี่คือหลังเที่ยงคืนอ่ะใครจะขึ้นไปเที่ยงคืน
อืม
ใครจะไปลากถังออกซิเจน
เออ
ทางทางที่ข้างบน
อาจ
ไม่มีใครเลย
อาจจะมีคนแอบขโมยเอาถังออกซิเจนไปก็ได้
โอ้โห
เขาเอาถังออกซิเจนไป
<laughs> เออตอนดึกอ่ะเออ
อ๋อแล้วก็พูดถึงไอ้ชั้นบนก็จะมีอีกก็คืออย่างมีอาจารย์หมอ เขาไม่รู้ว่าข้างบนเขา renovate
ครับ
เนี่ยด้วยความอาจารย์เขาก็เล่นมือถืออะไรของเขาแล้วเขาก็
เปิด อืม
ไปเปิดชั้นนั้นค่ะ
ครับ
ใช่ใครไปกด
เออ
งานอันแนววิทยาศาสตร์ใครไปกด
เออเอออาจารย์หมอว่าไง
ตอน
<laughs> เพน
อาจารย์หมอก็เวอร์ค่ะแล้วก็รีบวิ่งลงบันไดลงมาเลยไม่ไม่ไม่เขารีบต่อละ
เออเออเออ เออบางอย่างบางอย่างก็ตอบไม่ได้เนาะอาจารย์หมอยังกลัวผีเลยอ่ะ
ใช่
ถูกไหมล่ะเออบางทีอ่ะอ่ะโอเคขอบคุณคุณเมย์มากๆนะฮะที่
ใช่ ใช่ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ เบาๆค่ะ
มาแชร์เรื่องราวให้เราฟังเกี่ยวกับที่โรงพยาบาลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับคุณเมย์ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ